สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ พบกับผมเกมลำพูนนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ของวันเสาร์นะครับ เวลาประมาณบ่าย 4:30นะครับ หรือประมาณ4 โมงเย็นนะฮะ 4:30นะฮะ ก็วันนี้ออกล่าเชลยกับ เจ้า ดากี้นะครับ เหมือนว่าจะได้ยินริวแถวๆเนี้ยนะ ผมไม่แน่ใจว่า <coughs> มันจะครอง ถิ่นอยู่ตรงนี้ไหมนะครับ เพราะว่านกเยอะมากนะครับ ผมก็ ลองมาเผื่อมันฟุกนะครับ หลังจากที่ตามหลิวอยู่ฝั่งนู้น นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนี่ นะครับละแวกเดียวกันนี่แหละวันสองวันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ไล่ๆกันไปนะครับ ไล่ตามที่เราได้ยินเสียงนะครับ ตอนนี้ก็ผมขึ้น เรียบร้อยนะครับ เจ้าดากี้ขึ้นไว้บนนี้ต้นไม้สักเลยนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ลองดูแล้วกันนะ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ แล้วก็มากับนกฝึกอีกตัวนึงนะครับ ยังไม่มีชื่อยังไม่ได้เอาขึ้นด้วยนะฮะ เดี๋ยว เราไปเอานกฝึกขึ้นนะครับ ก็เอาเจ้าดากี้ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอลุ้นรอฟังนะครับ ไม่ทันตั้งกล้องเลยนะครับ นกป่าบินเข้ามาแล้วนะ เจ้าดากี้คูเอาคูเอานะฮะ ตอนนี้นกป่าอยู่ข้างบนนะฮะเห็นนกป่าแล้วผมไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราทิ้งกล้องไว้นะฮะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะฮะ ได้ยินเสียงบ๊อบนะฮะเมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจว่าครับ แต่อยู่ไกลๆฟังมีเสียงใหญ่นะครับมาคูใส่นี่ ลบกันเมื่อกี้นะฮะ นกเยอะนะครับเข้าร่วมหลายตัวนะครับ มีทั้งเสียงใหญ่เสียงเล็กนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในวิดีโออีกทีนะครับ ว่าโอกาสมันจะเป็นตัวไหนนะครับ เราก็ต้องลุ้นนะครับ ตอนนี้ ต้องลุ้นอีกที <laughs> ว่าติดหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ยังไม่ได้ไป ดูนะครับที่พะเนียดนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้ไม่ได้ ติดแล้วครับผม <laughs> ดิ้น พบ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 นะครับ งั้นก็ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วครับ เดี๋ยว เราจะเอาลงมาดูตัวตนครับ ว่าสวยไหมยังไงนะฮะ อึ๊บ ดูครับแถวๆนี้ก็จะเป็นสวนลำไยทั้งนั้นนะครับพวกนี้ครับ มันก็เป็นเขตติดๆกันนะครับ เขตติดๆกันกับที่ผมมาวันสองวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาวางนี่ครับมันจะเป็น ที่คนสวนเขาทำไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาแกะ มาดูตัวนะฮะ กว่าจะได้แต่ละตัวครับ นะครับ ติดในท่านอนซะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูนะครับ นะครับ ได้ตัวมาแล้วครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ตะเกียบแข็งแต่ห่างนะครับ มันก็ชิดดู ก็ชิดอยู่นะฮะ แต่ ดูครับ ดูหางมันสั้นๆเนี่ยไม่รู้ <coughs> ผมว่ามันน่าจะถ่ายขนนะครับ แข้งสีไม่แดงเท่าไหร่นะครับ เล็บก้อยก็ นิ้ว อะไรก็ปานกลางนะครับ ไม่ถือว่าใหญ่ไม่ถือว่าเล็ก นะครับ ตะเกียบก้นชิดนะครับ แต่ขนนะครับ มีแต่ริมระบาดทั้งนั้นดูครับ ขนหางนะฮะ มีแต่ริมระบาดทั้งนั้นเป็นริมๆนะครับ นกอาจจะถ่ายขน ใหม่นะครับ เสี้ยนมีไหม เสี้ยนสอ มีเหมือนกันแต่บางๆนะครับนี่ครับ ริวก็ยังไม่ได้นะครับ ยังอยู่แถวๆนี้อยู่ได้ยินเสียงอยู่นะครับ เอาแล้วนะครับ ยังไงผมขอ ไปดูนะครับ นกใหม่ก็ขึ้นไว้เรียบร้อยนะครับ นกฝึกนะครับ ขึ้นไว้เมื่อกี้ อยู่ที่นกฝึกนั่นแหละ ฟังเสียงมาทางนี้นะครับ เสียงครูสนั่นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่สวยนะครับ มีแต่ขนอ่อนนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่นะฮะตัวนี้ ต้องเอาไปลุ้นก่อนนะครับ ว่ายังไง ใส่กางเกงกระเป๋ากางเกงไปก่อน เดี๋ยวก็ไปใส่ในถุงที่รถนะครับ นะครับ นกใหม่ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าขันหรือเปล่านะ นะครับ เวลาหมดเวลานะครับ พอได้ออกนะครับ พอได้นั่งรถได้คุ้นเคยกับรถนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเอาลงมาแล้วกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้านะครับ ค่อยมาใหม่นะครับ ค่อยมาตามใหม่ครับ นกเยอะแยะนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ จะดวงดีได้ตัวหรือเปล่านะครับ ได้ตัวดีตัว สวยตัว ตามตำราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ลุ้นไปเป็นวันๆนะครับ เดี๋ยวมี ไปเจอตัวที่รักที่ชอบก็ตามต่อนะครับ เป็นลายๆไปนะครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยตามตัวอื่นๆเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีผลงานยังไงก็ จะทยอยนะครับ <coughs> ลงคลิปให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับ และอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมได้ชมอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ก็ ผมเกมลำพูนนะครับ ขอ ลาพี่ๆเพื่อนนะครับ ไปแค่นี้ก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ